ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้ก็มีงานเสร็จอีกสองชุดนะครับเป็นงานชุดสี เอ็น เอส อาร์ นะครับเป็น N ตาเหลี่ยมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีบางชิ้นที่อาจจะต้องแก้ไขก็เดี๋ยวต้องรอนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ ตัวที่ต้องแก้ไขก็คือตัวนี้นะครับตรงบริเวณนี้มันจะมีเป็นเส้นกระดาษทรายจางๆมันทำให้สีไม่ค่อยใสนะครับตรงนี้บริเวณนี้ ก็เลยเดี๋ยวเอาไปเคลือบใหม่ชิ้นเดียวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ลูกค้าทราบ ครับนี่เป็นถัง ชิ้นอื่นไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ เป็นชุดสี เค อาร์ นะครับเป็นสีเทียบใกล้เคียงสีแท้นะครับเป็นน้ำเงิน เอ็น เอส อี นะครับอันนี้เป็นของรถที่มาจัดสภาพนะครับเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่จะเป็นกระเป๋าครับ เสร็จเรียบร้อย ครับ ครับเดี๋ยวรอรถขึ้นเสร็จก็เดี๋ยวชุดสี จะนำไปประกอบนะครับ อันนี้ก็จะเก็บรักษาไว้เพื่อพักงานให้แข็งพอสมควร แล้วก็จะขึ้นรถ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนเบนซินทนเคมีได้นะครับสวัสดีครับ